สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมาเปิดกล่องนะ หลังจากที่ผมลงคลิปโปรโมทไปใช่ปะก็ ผมก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันครบ100คนดูใช่ไหม ผมก็จะ มาทำคลิป เปิดกล่องโปรโมชั่นต่อไปให้ดูนะครับผม โดยที่ผมเติมไป150นะ ก็จะได้เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมแอดมินยังไม่ให้เหรอ ดูก่อนว่าแอดมินให้ยัง ดูก่อนว่าแอดมินให้ยังเอ่ย อ๋อ ให้เมลผิด เวรกรรม ให้เมลผิด <laughs> ให้เมลผิดเรื่องกรรมนะครับผม ก็เดี๋ยวโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้ามันเป็นโปรโมชั่นยังไงนะ รอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งสักครู่ ขอเก็บของก่อน ก็ตอนเนี้ยมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์ที่ 25 นะครับผม วันเสาร์ที่ 25 นะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 26 คลิปนี้ก็คงจะลงช้านิดนึงนะ คือตอนนี้คือ เติมเงินคูณ 3 นะครับผมวันเสาร์นะ เพราะว่าแอดมินเขาประกาศในกลุ่มอยู่นะครับผม ว่าเติมเงินนะคูณ 3 ก็ เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าคูณ 3 เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม รอสักครู่นะครับ ผมบอกผมอันนี้ผมให้เมลแอดมินผิดไปนะ มา นี่นะครับผมเป็นตัวละครนี้นะ ก็จะให้ดูนะครับผม ก็คือนี่ <laughs> ผมให้เมลผิด <laughs> ผมให้เมลผิด ก็นี่ครับผม ก็นี่นะ ก็จะเป็น โปรโมชั่นนะครับผม นี่คือโปรโมชั่น ใหม่นะครับผมก็คือ 150 จะได้กล่องทั้งหมด 20 กล่องก็เอาไปคูณ 3 ก็จะเป็น 60 กล่องใช่ไหมครับ แล้วก็ 150 นะครับผม ก็เซตก็จะเป็นเซต 50 ทั้งหมด 6 เซตก็ได้ประมาณ 6 1 6 6 2 4เท่าเปล่าวะ6คูณ3อะ <laughs> ชิบหายละผมไม่เก่งคณิตอะ เครื่องคิดเลขคือไหนว่า6คูณ3ได้18นะครับผม18นะ18เซตประมาณนี้นะอ้าวได้20อ๋อโอเคไม่แถมให้มั้ง <laughs> หรือเปล่านี่นะครับผมกล่องนะครับผม นี่คือกล่องนะ กล่องคูณ3คูณ2น่าจะคูณ2หรือคูณ3เนี่ย นะ ก็มาดูกันนะครับผมว่าเราจะเปิดทั้งหมด ได้ทั้งหมดกี่กล่องนะ ก็โดยที่ผมใช้ตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครเติมดีกว่าตัวละครนี้ยังไง ดีกว่าตัวละครนี้ยังไงก็ ดีกว่าตรงที่เพิ่มเลือดไวนะครับผมเพิ่มเลือดไวขึ้นนะ แล้วจะไปเปิดกันที่ safe zone นะครับผมจะมีพี่ของผมมาด้วยนะ พี่ของผมก็เติมเซิร์ฟนี้เหมือนกัน เขาเติมเล่นล่อไป VIP 5แล้วนะ <laughs> เราไปสัมภาษณ์กันนะครับผม
Sound resumed.
ขอสัมภาษณ์คนเติม VIP 5หน่อยครับ ฮัลโหล ขอสัมภาษณ์คนเติม VIP 5หน่อยครับ
ความรู้สึกก็ เหมือนเปิด ก๊อตอะครับ
<laughs> นี่ครับผมเซตนะครับผมได้มาทั้งหมด40เซตนะ แล้วก็ กล่อง40กล่องนะครับผม นี่นะแล้วก็ไอเซตเนี่ยเซตเก่าเนี่ยผมขายนะทุกคนถ้าเกิดใครที่ต้องการนะเนี่ยเซตเก่าเนี่ย เป็นโปรโมชั่นเก่านะผมขายเจน50 mythic ผมขาย150นะตามที่ราคาแอดเขาตั้งเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันทั้งหมด40กล่อง มาดูกัน จะเป็นยังไง <laughs> เป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดี ความรู้สึกคือดวงไม่ค่อยดีนะทุกคน ไม่ได้จะเปิดตอนนี้ไม่ได้อะต้อง ควักมาทีละ5 5 5แล้วก็3กล่องนะ <laughs> ยังไงชิบหายแน่นอนนะครับผม จะมาควักมาทีละ3แล้วกัน โอ้โห epic โอ้โห โอ้โห epic ครบเซตนะครับผม <laughs> โอ้โห3กล่อง epic ครบเซตก็ไม่เป็นไรนะถือว่าแบบเหมือนแบบ นิดเดียวอะไรประมาณนี้ เรามาดูกันแล้วกล่องผมหายไปไหนวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมเก็บกล่องไปแล้วกล่องหายไปไหนวะ เอาเฮ้ย เฮ้ยพี่ กล่องผมหายเว้ย
อะไร ในคลังอะ
เออไม่มี
เอาเราจะหายไปไหน
จริงเนี่ยหายจริง
อยู่ตัวนู้นว่า
เดี๋ยวดูผม ไม่รู้ดิ ลองเอาเข้ามาดิเฮ้ย
<laughs>
เปิดไป3กล่องกล่องหายอะไรวะน่ะ เอ้า อ๋อกล่องบักไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้องออกเข้าเกมใหม่แม่งกล่องเพิ่ม ไอ้แล้วก็ตกใจชิบหาย
ฮะ
แล้วกล่องมันหายไปโอ้โห น่าซิดกันเลยทีเดียวเชียว กล่องหายนี่นะสำหรับใครที่เติมนะครับผมมันคุ้มนะผมบอกก่อนเลยแล้วก็เติม300ได้ชื่อ ไทยก็ ชื่อ4นะครับผมเมืองแสงนะ เติมคูณ2ทุกเสาร์อาทิตย์นะและตอนนี้เวลามีโปรโมชั่นเปลี่ยนใหม่ เวลาเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ปุ๊บ3วันเขาจะคูณนะครับผมเป็นคูณ2นะถ้าเกิดตรงกับเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็จะกลายเป็นคูณ3นะ เฮ้ยไอ้เหี้ย กล่องแรกหัวไม่ติดออก เฮ้ยหัวเจนออก เฮ้ยหัวไม่ติดออกอีกหนึ่ง เฮ้ยตัวรีเจนออก เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยตัว mythic ว่ะ
เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเกลือเลยทีเดียว
ตัว mythic อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ย ออกอย่างนี้เลยเหรอวะ ที่เค ไอของแบบมีราคานี้ผมขอจัดเอาไว้ก่อน จัดเอาไว้ก่อน จัดเอาไว้ก่อนจัดเอาไว้ก่อน ของมีราคาจัดไว้ก่อน ไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย
เอา
เฮ้ย
หัว mythic ออก
หัวรีเจนเอาอีกหนึ่ง
เหอะ
ไอ้เหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ก่อนรูปแม็กพวกนี้ก่อนจัดคลังสวยๆอะไรกันวะเนี่ย บอกเลยว่าหนาวครับผม สูตรเปิด5กล่องรู้สึกจำไม่ได้วะ สูตรเปิด5กล่องรู้สึกจำไม่ได้วะ ต้องใช้สูตรเปิด3กล่องนะครับผมตาม เมยดัต <laughs> ตามพี่ภูมิ นี่นะ โอ้3กล่องก็ไม่ได้อะไรนะครับผม3กล่องก็ไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ทำคลิปอยู่ต้องไปตัดอะไรเนี่ย แล้วอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในร้านในห้องน้ำมีคันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวร่มใหญ่ ระวังระวังเกี่ยวระวังเกี่ยว มาแล้วนะเมื่อกี้ผมไปหยิบของให้แม่มา ก็ ตรงนี้ผมไม่ตัดหรอกขี้เกียจ <laughs> เปิดไปนะทั้งหมด โอ้หลายกล่องอยู่ แต่ว่าถามว่าเกลือไหมถือว่าไม่ค่อนข้างจะไม่เกลือนะ ถ้าผมได้ครบเซตนะ นี่นะผม มา สี่กล่องรอบนี้ต้องออกให้กู ต้องออก อุ้ยปืนมิติกออกหนึ่งละอีกหนึ่งละตัวจึงมา ไอ้เหี้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง อ๋อ ตัวออกไปอีกหนึ่ง ทีนี้เปิด5กล่องรวด จะได้อะไร จะได้อะไรมั่ง โอ้โห มิติกออกคนล้วนเลยทุกคน เจ๊เคบอกว่ามิติกออกคนล้วนเลย โอ้ดูพี่ผมดิ มันได้มิติกมาแล้วอะ <laughs> ดูดิ ตัวมิติกอะไม่ออกให้ผมเลย <laughs> โอ้โห
ของพี่ ไอ้นี่เว้ยของพี่รับประกันเว้ยพี่เติมมา500
โอ้โห ดูดิ คนรับประกัน
ได้มาเซตหนึ่ง
คนเติมเยอะก็อย่างเงี้ย <laughs> ดูดิทุกคน โอ้โห เก็บก่อนเลย พวกอีพิกนี่เก็บก่อนเลย โอ้โห ถึงไม่ได้ขายได้เซตละ5 บาทก็เหอะ ออก เฮ้ย หัวไม่ติดออกอีกหนึ่ง ไอสัตว์ตัวไม่ออก ไอเหี้ย
<laughs>
<laughs> ไอเวนเอ้ย เดี๋ยวไปก่อนสุดท้ายอะ ตัวออกให้กูเหอะ ไอสัตว์เดี๋ยวไม่ก็ปืนรีเจนก็ได้อะ อุ้ย ไอเหี้ยหัวออกอีกแกอะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่หัวตัว ตัวอีพิก ไอเวนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ครบเซตรีเจนครบเซต
อะไร <laughs>
รีเจนครบเซตครับผม
หมื่นครบยัง
มือยังไม่ครบหัวไม่แกะ หัวมึงมาอะไรอีกวะเนี่ย
เอ้ยขายเว้ยขายเว้ยขายเว้ย
หัวมึงมาอะไรอีกวะเนี่ย โอ
ขายเว้ย้ขายเว้ยขายเว้ย
อย่างเกลือ ดูดิ ดูที่ผมได้มาดิ
<laughs>
ดูดิ ดู ดู ดูที่ผมได้มา ดู เหี้ยตัวมันไม่ออกให้ผมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ตัวไม่ออกเลย
โอ้ย หัวสี่หัวสี่เนี่ยถ้าเอาหัวไปแลกนะ
โอ้โห ก็จบเลย
หัวไปแลกมาเป็นตัวครบเซตเลยเนี่ย
มีไหม มีตัวให้แลกไหม
มี
แป๊บนึงนะ มาทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าแบบ ชีวิตนี้ไม่เคยเปิดกล่องได้อะจริงๆ ไม่เคยเปิดกล่องได้แบบครบอะ มีแค่ไอตอนทำคลิปโปรโมทตอนนั้นตอนเดียวเลยจริงๆอะไรกันครับเนี่ย
เนี่ย
โอเค นี่แลกกับหัว
เอ๊ะ ไม่เก็บอ่ะ
แลกกับหัว นี่ ครบปืน ครบเซต1เซตนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเอางี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดูนะ ว่า บวกหมื่นกันแล้วเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห บอกเลยทุกคนแบบ อย่างสุดอะ ไม่ได้เลย ไม่ได้แบบนี้เลย นี่นะทุกคนก็เห็นตามโปรโมชั่นเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ย ขอบอกไว้ก่อน นี่คือผมไม่ได้อยากจะว่าหรืออะไรนะ แต่ขอเถอะนะครับผม สำหรับคนที่ บอกว่าเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วให้แจกอะ เนี่ย ขอร้อง สงสารคนเติมบ้าง <laughs> คนก็เขาก็เติมไปเพื่อนผมก็เติมไป100ผม150เด็กผมอีก2คนอีกคนละ150อีกอะ ดูสิ มันก็กี่บาทแล้วอะ ถูกไหมทุกคน ก็ ลำบากหน่อยนะ ผมพูดไม่ได้เยอะอะ เพราะเดี๋ยวเขาก็มาแบบด่าผมอย่างนี้กันนะ ก็เอาเป็นว่าตามที่เห็นนะครับผม เนี่ยของผมที่ผมใส่นี่คือโปรโมชั่นเก่านะ สำหรับใครที่ อยากแบบจะซื้อแล้วเอาไปยิงแบบบอสหรืออะไรนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ผมได้เลยนะ ผมขาย150ตามราคาแอดมินนะครับผม มา เอามาบวกหมื่นกันให้ดูนะครับ โนบังเกอร์ลืมไป นี่ บอกเลยว่า สุดๆมา โอ้โห ลืมใส่แม็กด้วยประเด็น <laughs> ลืมใส่แม็กด้วยประเด็น แน่มีแอบมุม อุ้ยอุ้ยแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย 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 ใครบอกไม่แรงนี่แรงนะเนี่ย ปืนเขาแรงจริงนะเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดนเลยทุกคน โอ้ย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  เฮ้ยยิงไม่โดน แล้วประเด็นคือเขา VIP 5ไงทุกคน <laughs> โอ้โห ปืนโคตรแรงอ่ะ โอ้ยเกือบปั๊มยาไม่ติด ตรงๆเลยนะทุกคน คือเซตอะมันดีนะแหละแต่ว่าปีกมันดูเกะกะไปหน่อย โอ้ยเกือบตาย ผมเนี่ยเกือบตายไม่ได้เขา โอ้โห ดูนะทุกคน โอ้ย บวกกันยังนาน โอ้ยเกือบตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตาย <laughs> แต่ลองมา regen ให้ดูนะทุกคน regen เนี่ยผมว่าเห็นผลแน่เลยว่ะว่าป่ะพี่ ผมว่าเห็นผลนะ
เห็นผลยังไงอ่ะ
แบบแป๊บเดียวตายอย่างเงี้ย
ใช่
ผมว่าเห็นนะ แต่เหมือนแม่งแบบบวกกันนานโคตร <laughs> หมื่นมากหมื่นมาก นี่นะครับผมหมื่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดอกโชว์ ประมาณนี้นะทุกคน
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
นี่นะ ประมาณนี้ครับผม สวย สวยกันเลยทีเดียวเชียว แล้วไปดูรีเจนกันนะ โหหมื่นไหมแบบ ครบเซตนะแต่หัวผมเยอะไปหน่อยวะจริงๆ เยอะโคตร หัวเยอะเกิน อย่างเท่อะการยิงของมึง อันแน่ กดตาย โอ้ย เฮ้ยยังไม่ตาย ถามจริงเลือดไวมากวะ
ง่วงหรือไงครับ
ถามจริงเลือดไววะเนี่ย โอ้โห
VIP ไง VIP มันรีเลือดไว้
เนี่ยทุกคนใครที่อยากเติม VIP นะ VIP นี่คือต้องเติมต่างหากนะครับผม เติม300ได้ VIP ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาเติมให้ดูนะ
ก็มันได้ตั้งแต่ VIP ไอตั้งแต่50 บาท
50 บาทใช่
แต่มันเป็นเวลไป
เดี๋ยวจะเติมมาให้ดูกันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะครับผม คือแบบ
ไอ้เสือลุย
สุดอะจริง VIP อะคือแบบสุดจริงอะทุกคน สุดจัดเลยอะผมบอกเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่ว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้กันด้วยนะครับผมสำหรับช่องหลักนี้นะ ก็อย่าลืมไปดูผมที่ stream ช่องสำรองกันด้วยนะครับ ช่องสำรองอ่ะผมจะ stream ทุกวันแหละแต่ว่าช่วงเนี้ยอาจจะไม่ stream เพราะว่าเกิดอาการเน็ต lag ping ตกนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ ใครที่อยากให้ แบบผมมา stream บ่อยๆก็ได้ผมมา stream อยู่แล้วนะแต่ว่า อยากให้ช่วยกัน donate ซื้อคอมให้ผมหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้แม่งคอมผมแบบจะไปแหล่ไม่ไปแหล่แล้วทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้คลิปนี้ถึง100วิวเมื่อไหร่ โปรโมชั่นหน้าเจอกันครับผม อีก150นะครับ บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?